ครับหลังจากที่สิ้นสุดฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปริมาณน้ำที่มีอยู่ในเขื่อนลำปาว มีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่ง ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวได้วิเคราะห์และวางแผนการบริหารจัดการน้ำ ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนภาคเกษตรกรของจังหวัด Kalasin Channel สรุปใจความได้ว่าจะมีน้ำสำหรับการทำนาปรังและกิจกรรมภาคเกษตรรวมแล้วประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ในฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นี้นะครับ ขั้นตอนในการดำเนินงานเนื่องจากว่า พื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังปกติแล้วจะมีเกษตรกรทำนาปรังในเขตจังหวัด Kalasin Channel ถึงประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ไร่เศษในปี ฤดูแล้งที่ผ่านมานั้น ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำและการดูแลพื้นที่จึงเริ่มบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่าง โครงการส่งน้ำลำปาวกับ เกษตรจังหวัด โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ได้มีการทำ ประเมินสถานการณ์แล้วก็ประชุมคณะกรรมการ ซี โอ โอ นะครับของจังหวัด Kalasin Channel นะครับ โดย ท่านเกษตรจังหวัดและได้รับความกรุณาจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Kalasin Channel ท่านรองสนั่นพงศ์สอนได้มาเป็นประธาน ใจความสรุปวันนั้นในเรื่องการบริหารจัดการน้ำสรุปได้ว่าจังหวัด Kalasin Channel จะตั้งคณะกรรมการอำนวยการเพื่อขับเคลื่อนกำหนดพื้นที่ส่งเสริม การทำนาปรังในฤดูแล้งนี้ ในนามของจังหวัดทั้ง สิบแปด อำเภอ โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อันที่สอง เกษตรจังหวัดและชลประทานลำปาวจะทำ คณะกรรมการเรียกว่าเวิร์กช็อปคณะทำงานเพื่อกำหนดพื้นที่ขอบเขตการส่งน้ำให้กับโครงการส่งน้ำรักษาลำปาวในเขตสี่อำเภอ คือ อำเภอเมือง อำเภอยางตลาด อำเภอกาฬไสย และอำเภอฆ้องชัย เราประเมินแล้วว่าน้ำ สองร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนี้ที่จะใช้สำหรับนาปรัง น่าจะได้ทำนาปรังกันประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ ซึ่งตรงนี้ที่ประชุมคณะกรรมการ ซี โอ โอ ได้ให้ความเห็นชอบและดำเนินการตามแผน ประกอบกับเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนได้นำความนี้นำเข้าที่ประชุม Morning Talk ของจังหวัด Kalasin Channel เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นำเรียนให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บริหารของจังหวัดได้รับทราบโดยทั่วกันแล้ว สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นแผนงานที่จะทำเวิร์กช็อปกันโดยเชิญเกษตรอำเภอทั้งสี่อำเภอ รวมทั้งเกษตรตำบลในพื้นที่ส่งน้ำของลำปาว มาร่วมพูดคุยกัน สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องทำแผนที่ว่าตรงไหนส่งน้ำได้บ้าง คลองเส้นไหนส่งน้ำไปถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่เพื่อกำหนดเขตส่งน้ำอันที่สองก็คือจะต้องทำ ทะเบียนรายชื่อเกษตรกรซึ่งอยู่ในเขตส่งน้ำของเราว่าเกษตรกรรายใดสามารถส่งน้ำรับน้ำได้สะดวกนะครับเพื่อทางเกษตรจังหวัดจะได้ทำประกาศ นะครับโดยมีบัญชีแนบท้ายต่างๆเหล่านี้แนบท้ายประกาศของจังหวัดออกไปเพื่อเป็นสื่อสร้างความเข้าใจให้พี่น้องเกษตรกรที่จะทำนาปรังได้รับทราบว่า พื้นที่นาของท่านนั้นอยู่ในเขตที่ได้รับน้ำสะดวกหรือไม่นะครับตรงนี้เป็นการ ทำงานร่วมกันดังนั้นวันนี้นะครับเรากำลังทำแผนที่กำลังทำพื้นที่กันอยู่ร่วมกันทั้งเจ้าที่ของชลประทานเขื่อนลำปาวและเกษตรจังหวัดได้ส่งเจ้าที่มาเข้าทำงานในพื้นที่กันหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการจัดการชลประทานหรือว่า เจ เอ็ม ซี นะครับซึ่งกำหนดไว้เบื้องต้นวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เวลา สิบสามนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับที่ในเขื่อนลำปาวซึ่ง ได้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญประสานไปยังท่าน หน้าห้องท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ไว้แล้วนะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะมีการประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติในเชิงพื้นที่กับทั้งสี่อำเภอซึ่ง ได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับเป็นคณะกรรมการอำนวยการในการบริหารจัดการน้ำในเชิงพื้นที่ด้วยครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะแผนการบริหารจัดการน้ำในเชิงพื้นที่ของเขื่อนลำปาว ในฤดูแล้งที่จะถึงนี้ครับ